สวัสดีครับ นิคมออนทัวร์นะครับ วันนี้ผมอยู่ที่บ้านขมิ้น ตำบลแขม อุทุมพรพิสัย ศรีสะเกษ นี่นะครับ ฮั้วโบราณเด้อ ของดีเด้อครับ นี่หายาก เพิ่นว่า 30-40 ปีที่แล้ว เพิ่นว่ายายเพิ่นบอกให้มาถ่ายไว้ เพิ่นว่าเฮือนเพิ่นนี่แหละครับ นี่เจ้าของเฮือน เพิ่นว่าเห็นผมขับรถผ่านไป ถ่ายในหลาเพิ่นว่านี่ครับ นี่มันหายากแล้วครับ นี่ ฮั้วแบบนี้เนาะ สมัยประมาณว่า 30 ปีที่แล้วนะครับ ตอนนี้ก็หายากนะครับ ของเก่าๆ เนาะ อยากให้เห็นถึงความเป็นอยู่ของอีสานสมัยแต่กี้เนาะครับผม ที่นี่เพิ่นก็เฮ็ดกำแพงแล้วเด้ นี่แบบเก่าเลยนะครับ นี่แบบโบราณนะครับผม ก็เลยอยากให้เห็นถึงชนบทเนาะของศรีสะเกษนะครับ ในพื้นที่ตำบลแขมนี่ครับ เฮ็ดไม้ไผ่เลยนะครับ พู้นพี่น้องเพิ่นซื้ออันอาหารเข่งเนาะ ยามแลงเพิ่น อิหยังก็เพิ่นเอิ้นว่าหากับข้าวกับน้ำส่งถึงที่นะครับ แต่ก่อนก็หาขุดกะปูขุดเขียดแล้วยามนี้ หน้าฤดูหนาวแบบนี้เนาะ ที่นี่ก็ส่งถึงที่พุ้นครับ วิถีชีวิตเนาะ พี่น้องบ้านขมิ้นเนาะ ทีแรกเจตนามาเบิ่งถ่ายซะเองนี่ครับ ผมจำมื้อผิด น้องแม็กบอกว่าวันที่ 2 เพิ่นว่า 2 เพิ่นเบิ่งหลงเบิ่งเดือน มันเป็นวันที่ 2 กุมภาครับ มื้อนี้ 2 มกรา โอ้ย <laughs> พุ่นมือกล้องผมหัวหยุ่มๆ อยู่พุ่น มาได้จังได๋บัดนี้ พอได้เห็นผมพี่น้องก็เอิ้นมาถ่ายผ้าไหมแพรไหม เอ้า ก็ดี บ่เป็นหยัง ได้ซอยโปรโมทชุมชนนำนะ ก็เลยมาเห็นไอ้เขาเก่าๆ จังซี่ครับนี่ ฮั้วเก่าๆ บ้านเก่าๆ เพิ่นว่า เพิ่นก็ ผมเห็นผมมักแบบวิถีเก่า เพิ่นก็ โอ้ เพิ่นก็ดีใจเนาะ ผมมาให้ความสำคัญกับพี่น้องเนาะ นะครับ เหมือนกับมันสิหายไปนะ ต่อไปก็เพิ่นสิมีเงินมีทอง หรือว่าบ้านเมืองมันพัฒนาขึ้นอีก ก็สิบ่เห็นในภาพลักษณ์แบบนี้แล้วเด้ครับ นี่อีกบ่จักปีก็สิเสียไปแล้ว สิ่งเหล่านี้นะครับผม นี่บ้านขมิ้นนะครับ ยังคงเป็นวิถีเก่าหลาย คนเลี้ยงม่อนเลี้ยงไหมหลายครับ หมู่บ้านนี้นะครับ สุดยอดเลยนะครับ นี่คือวิถีพุ่นว่าเพิ่นโฮมกันตุ้มกันแล้วก็ร้านค้าเนาะ นี่คือวิถีชีวิตเพิ่นเด้ จากไหมเลี้ยงงัวนะครับ คนอีสานเนาะ แล้วก็มา เอ้า บ่แม่น จากทำนานะครับ ก็มาเลี้ยงงัว แล้วก็ทอไหม ผู้หญิงก็ทอไหม ผู้ชายก็เลี้ยงวัวเลี้ยงควายนะ นี่คือวิถีชีวิตนะครับ เก่าๆ นะครับ นี่ เดี๋ยวนี้ก็มีรถดูดรถเกี่ยว กะปูก็ยังก็เสียไปแน่นะครับ ทำให้ในนี่ล่ะ มีของกินเดลิเวอรี่ถึงบ้านเลยครับ นี่ มาส่งถึงบ้าน ให้ของกินมาส่งถึงบ้านนะครับ เป็นตลาดสดเลย อย่างนี้เจริญ อยากกินหยังก็ได้กินนะครับ แต่ว่าต้องหาเงินไว้ได้หลาย เพื่อสิมาซื้อของกินแบบนี้นะครับ อ่ะ พามาชมหมู่บ้านเนาะ อีกลุคหนึ่งของที่หาชมได้ยากแล้วครับ อย่างนี้ครับผม ขอบคุณที่รับชมนะครับ พบกันในคลิปต่อไปนะครับ สวัสดีครับ อันนี้ยายครับ ยายอยู่จักคนครับนี่ โอ้ อยู่ภูเก็ตเบิด โอ้ สงกรานต์ก็มาโดนเลยติเนาะ โอ้ สงกรานต์ก็มาอยู่ยาวหลายมื้ออยู่ติเนาะ
ก็บ่ฮู้เขาไปจังมื้อเดียว แต่คนเขาสิมาสิอยู่
โอ้ ครับ ครับ จักปีแล้วครับยายเดี๋ยวนี้
73
73 ยังแข็งแรงเซ้ยเลยครับผม สุดยอด
แข็งแรงอยู่ดี เดี๋ยวนี้มัน ขาเนาะขาหัวเข่า
ครับครับครับโอ้ยายอยู่73ผมยังขัดแล้วซ้ำนี่ <laughs> ครับผมครับผมเมื่อแล้วครับยายผมครับสวัสดีครับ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  ครับผม อ้าวสวัสดียายครับ
ไม่หยัง
มาแต่ล่ำผีฝ่ามือนี่ก็เลยมารอเบิงบ่มีจำมือผิด
แม่บ่ได้มาบ่
มา